คำชี้แจงเพิ่มเติมจากที่ท่านโฆษกได้แถลงไปแล้ว คือในข้อแรกที่ที่ประชุมเห็นว่านะครับขณะนี้คำวินิจฉัยกลางของศาลก็ตามนะครับคำวินิจฉัยส่วนตนก็ดีนะฮะยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการนะครับ แล้วก็ จะมีคำอธิบาย จากทีมงานสองสำนักงานศาลหรือโฆษกของศาลตามที่ได้แถลงออกมาอย่างนี้นะครับ ทั้งที่ในข้อเท็จจริงแล้วตามรัฐธรรมนูญนะครับ มาตรา สองร้อยสิบหก บัญญัติไว้ชัดเจนว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์คณะทุกคน ต้องทำความเห็นในการวินิจฉัยในส่วนของตนพร้อมแถลงด้วยวาจา ต่อที่ประชุมก่อนการลงมติ ก็หมายความว่าต้องมีความเห็นส่วนตนมาก่อน จึงจะมีคำวินิจฉัยกลางได้ คำวินิจฉัยของศาลวรรคต่อไปนะครับ รัฐธรรมนูญและความเห็นในการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกคนให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ท่านทั้งหลายคงจะได้ยินว่าวันนั้นศาลพูดทำนองว่า สิบห้า วันน่าจะได้เห็นคำวินิจฉัยนี้ ซึ่งจะลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า คำวินิจฉัยที่อ่านให้พวกเราฟังกับที่จะลงในราชกิจจานุเบกษานั้นตรงกันเพียงใด หรือสั้นยาวกว่ากันเพียงใดหรือไม่ เพราะอะไรครับ เพราะในคำในในวรรคต่อไปนะครับ ของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบหก ได้บัญญัติว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างน้อย ต้องประกอบด้วยความเป็นมา หรือคำกล่าวหาสรุปข้อเท็จจริงที่ได้มาจากการพิจารณา เหตุผลในการวินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นอ้างอิง วันนี้ เราได้เห็น โฆษกศาล มาอธิบายคำวินิจฉัยของศาล ผมคิดว่าโฆษกของศาลไม่มีหน้าที่มาอธิบาย คำวินิจฉัยนะครับ เพราะคำวินิจฉัยนั้นมันต้องชัดเจนให้สามารถนำไปปฏิบัติได้ วันนี้ที่ยังพรรคยังไม่สามารถทำอะไรได้ก็เพราะคำวินิจฉัยนั้นนะครับ ยังไม่ชัดเจน ครั้นอ่านดูจากคำแถลงของทีมงานโฆษก ผมก็มีคำถามแต่ว่าคำแถลงนี้อยู่ในส่วนใดของคำวินิจฉัยหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ถึงจะยืนยันยืนยันว่านะครับคำเห็นส่วนตัวของตุลาการต้องมี นี่คือสิ่งที่สังคมเรียกร้อง แล้วก็ทุกคนก็จะตรวจดูว่าศาลวินิจฉัยแท้จริงอย่างไร ผมอยากเรียกร้องในส่วนนี้ขอให้ศาลปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้ให้ชัดเจนด้วยครับ